ปฏิบัติธรรมที่มีสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจาสัมมาอาชีวะชัดเจนนะโยมโยมจะไม่ปฏิเสธบุญหรอก นะเราจะรู้จักบุญด้วยซ้ำไป จะรู้จักบุญรู้จักทานจะรู้จักบารมีรู้จักศีลจักทานรู้จักบุญรู้จักบารมี รู้จักวิธีทำที่จะทำให้ นะ ตัวเองไม่กระเทือนไม่กระทบในทางจิตใจคนอื่นก็จะไม่เศร้า หมองเพราะการกระทำของเรา นะอาตมาคงจะต้องกล้ายืนยันนะ ยืนยันตามที่พระเจ้ายืนยันว่า หลักธรรมที่พระเจ้าสอนสัมมาทิฏฐิ สัมมาชีวะสัมมาวาจา นะ ถ้าทำได้จริงแล้วเนี่ย เหมือนหลวงปู่บุญดาว่านะถ้าทำได้จริงแล้วนะโอ้โยมโยมจะไม่ปฏิเสธ การทำบุญจะมีวิธีการที่เหมาะสม นะสำหรับเราทุกเมื่อเสมอเลยโยมนะ นะจะมีวิธีการให้วิธีการเสียสละบริจาคอยู่ เสมอเลย เขาแล้วมีความฉลาดในการทำบุญนะ ไม่ได้ทำบุญด้วยความหลงมัวเมาหรอก นะ หลงมัวเมาในวิธีการทำบุญนะเราทำบุญเพราะเอาเราเป็นอริยบุคคลไปทำอยู่นะ โจรเขาทำบุญไหมโยมคนเมาเขาทำบุญ นะ นะคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เขาก็ทำบุญนะคนฆ่าสัตว์ก็ทำบุญนะคนโกงเขาก็มาทำบุญบางทีนะ นะโกงเขานี่บางทีก็เอามาทำบุญนะ ฆ่าสัตว์ก็เอามาทำบุญ นะไปโกงเขาเอามาทำบุญ นะไปเมาคนเมาก็มาทำบุญนะแต่บุญมันแฝงไว้ด้วยอะไรก็ไม่รู้นะ ความเห็นผิด แต่พระอริยเจ้านะก็ทำบุญเหมือนกันคนมีศีลห้าก็ทำบุญนะ ศีลห้าที่ว่าอริยกันศีลเป็นคนมีศีล ที่พระเจ้ายกย่องมาเป็นอริยบุคคลโสดาบันก็ทำบุญ อนาคามีก็ทำบุญ นะส่วนเป็นพระอรหันต์นะหมดแล้วไม่ต้องทำบุญแล้วผมเป็นเต็มตัวเลยนะเป็นก้อนแท่งของบุญมาเลย แต่ท่านก็เป็นไปทำก็เป็นเป็นประโยชน์นะเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเป็นก้อนบุญแท่งบุญที่สะอาดหมดบุญหมดบาปแล้วแต่ว่าท่านทำประโยชน์ไว้กับโลก ประโยชน์ที่ท่านทำคือคำสอนนะ นะคำสอนคำสั่งเผยแพร่คำสอน ไปสอนไปบอกเขาทั่วไปหมดนะ นะคำสอนคำสั่ง นะ เมื่ออาตมากำลังแสดงธรรมอยู่เนี่ยโยมนะอาตมาก็ประกาศคำสอนอยู่เนี่ย นะเทศตามคำสอนบอกตามคำสอน เอาคำสอนพระเจ้ามาแสดงนะโยม สนใจกันหน่อยสิ <laughs> นะสนใจกันหน่อยนะศึกษาปฏิบัติตามกันบ้างโยมนะ ถ้าปฏิบัติแล้วก็สาธุ นะถ้ายังไม่เข้าใจเอ๊ะมันคืออะไร วันนี้หลวงพ่อพูดถึงเรื่องอะไรนี่ เนี่ยลองฟังงวดลองลองขมวด นะการฟังดูซิว่า หลวงพ่อเขาพูดเรื่องอะไรวันนี้ พูดมาตั้งห้าวันเลยโยมนะ นะสัมมาสมาธิกับศีลห้า ข้อปฏิบัติก็คือศีลนะ นะข้อปฏิบัติที่กายวาจาใจของเรานี้ที่มีการประพฤติประธรรมจริงๆนะอย่างสัมมาวาจามีจริงๆนะโอ้โห ต้องใช้เสียงนี้แล้ว <laughs> นะ เสียงแห่งความเข้าใจอยู่นะ เข้าใจโอ้มันเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจเรามึนตึ๊บมึนตึ๊บเหรอ นะฟังไม่เข้าใจ อาตมาเนี่ยมีเนี่ยเช็ครายการผู้ฟังอยู่เหมือนกันนะโยมนะ นะบางคนเนี่ยเขาพูดเลยนะโยมเขาพูดให้ฟังเลยเนาะ ฟังเทศหลวงพ่อไม่ฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ นะ ไปฟังเทศหลวงตา หลวงตามหาบัวนะเทศโอ้เฟไม่เข้าใจ แต่ไปฟังเทศแหล่โอ้โห เข้าใจนะ นะ เออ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 เข้าใจนะเออแปลกชอบแบบนั้นเอาไปโน่นอีก นะไปฟังเทศในทำนองตลก นะทำนองไอ้หาสองธรรมะเอ้ยฟังรู้เรื่อง แต่ฟังหลวงพ่อฟังหลักธรรมหลักการไม่ไหว ฟังยากเลย นะเอามันยังไม่ถึงเวลาโยม มันยังไม่ถึงฐาน นะที่เราจะฟังนี่นะ ถ้าเราทำเราถึงฐานที่เราจะฟังมันก็คงจะเข้าใจแหละ ตอนนี้มันยังไม่ถึงนะโยมเนี่ยทำไง ก็ต้องรอกันต่อไปอาตมาก็รออยู่ นะยังเทศให้ฟังคุณให้ฟังอยู่เรื่อยๆอย่างนี้แหละ นะ ถ้า ถ้า วันใดวันหนึ่งนะเข้าใจได้รู้สึกได้ ธรรมะมันเอาไปปฏิบัตินะโยมนะไม่ใช่ฟังอย่างเดียว ฟังแล้วเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ เนี่ยรู้สึกฟังเข้าใจเพราะเราปฏิบัติมาแล้ว นะ เราปฏิบัติมาแล้วเราจึงเข้าใจนะโยมนะ เราเราเราเป็นจริงๆมันเป็นสำนึกของเรานะเป็นง่ายนะคนปฏิบัติธรรมบางทีเขามี เขามีเขาเรียกอะไรมี มีบุพเพจกตาบุญญาตาเขาสั่งสมบุญเขาสั่งสมความดีมาก่อนเนี่ย อันนี้เป็นประเด็นเหมือนกันนะ เขาจะฟังได้ง่ายเข้าใจได้เลยบางทีฟังครั้งเดียวเราเข้าใจได้เลยเอาไปปฏิบัติได้เลย นะเหมือนสาวกบางองค์เนี่ยฟังเทศฟังธรรมครั้งเดียว ทะลุทะลวงเนี่ยแจ่มแจ้งเนี่ย เพราะเขาสั่งสม นะบุญบารมีมาแต่ปางบันนะโยมนะ บางทีเราไม่มีแต่ปางบันนะมีแต่ปัจจุบันนะ ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วอีก ญาติโยมท่านสาธุชนอาตมาภาพเลยนะ กว่าจะมาพูดธรรมะวันนี้ใช้เวลาในการฟังในการอ่านเนี่ยนะในการพิจารณาศึกษาปฏิบัติครบถ้วนนะ กว่าจะมาพูดวันนี้ได้เนี่ยจน มันใช้เวลาไม่ใช่น้อยนะอาตมาเนี่ย ทั้งทั้งพระทั้งเณรเนี่ยก็สามสิบกว่าปีแล้วนะ กว่าแล้ว สามสิบสามแล้วเนี่ย ไม่น้อยเลยนะ สามสิบสาม สามสิบสี่ปีแล้ว เยอะใช้เวลา อักโข นะอักโข นะญาติโยมท่านสาธุชนนะผู้ติดตามรับฟังนะเรายังเป็นคนใหม่อยู่เนี่ย หรือเรายังศึกษาปฏิบัติธรรมยังใหม่อยู่เนี่ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งใจร้อน <laughs> หลักธรรมปฏิบัติเนี่ยเอาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามให้ได้ก่อน เอาให้มันชัดๆเลยเต็มๆนะ แต่จริงๆแล้วมันก็ นะอาตมา ทั้งเรียนทั้งศึกษาปฏิบัติมาเยอะนาน แต่เวลาปฏิบัติจริงๆนะครับ เอามาปฏิบัติน้อยเดียวแหละนะแต่จริงๆไอ้น้อยเดียวเนี่ยมันคือมากนะโยมนะ เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะเยอะ แต่สอนให้ปฏิบัติมันน้อยเดียว แล้วท่านก็สอนบางคำสอนของท่านเนี่ยท่านบอกว่าคำสอน ข้อหนึ่งข้อใดเอาปฏิบัติได้จริงนะโยมนะดีกว่าคำสอนเป็นร้อยเป็นพันที่ปฏิบัติไม่ได้ คือหมายความว่า นะความรู้มีมากมายแต่เอาแต่ปฏิบัติไม่ได้เลยมีแต่รู้อย่างเดียวก็ใช้ไม่ได้ สู้คนที่รู้น้อยแล้วปฏิบัติได้จริงไม่ได้ท่านว่างั้น